จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สนับสนุนโดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร 02-884-7000
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันแล้วค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
โอ้ยวันนี้ชื่อก็
คนถูกเทมารวมตัวกันนะคะทุกคน
คอตก
<laughs> ค่ะน้องก้อยก็อยากระบายเรื่องราวความรักที่ก้อยได้เจอมาค่ะแล้วบอกว่าเป็นแผลสดด้วยใจจริงอยากกอดพี่ทั้งสองคนมากเลยตอนนี้ก็วุ่นคิดวนไปวนมามีคำถามมากมายในหัวว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นคือเรื่องมันเริ่มต้นกันมา1 ปีแล้วล่ะค่ะตอนนั้นก้อยเพิ่งอกหักมาได้เจอผู้ชายคนนี้ทางแอปเราทำความรู้จักกันเขาเข้ามาช่วย support ความรู้สึกเราในช่วงนั้นก็ทำให้เรารู้สึกดีต่อกันและรักกันตั้งเป้าหมายวางอนาคตกันไว้ก้อยวาดฝันเลยนะคะฉันจบลงที่คนนี้แน่ๆละเขาดูแลฉันและฉันจะดูแลเขาช่วยกันดูแลกันไป ผ่านไป 4-5 เดือนก้อยเองยอมรับว่ารักเขามากขึ้นแต่เขาเปลี่ยนไปค่ะติดเพื่อนติดโทรศัพท์ต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนจนลืมสนใจเราก้อยเองก็น้อยใจค่ะแต่ก็คิดเสมอว่าเขาก็มีข้อดีอยู่บ้างนะเพราะเขาก็ช่วยรับผิดชอบชีวิตเราเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆในช่วงที่เราล้มคือหนูเนี่ยตกงานค่ะแต่หนูไม่รู้ได้เหตุผลอะไรทำไมช่วงหลังๆเขาถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ไม่แตะต้องเนื้อตัวเลยไม่ให้กำลังใจกันหนูป่วยเขาก็ไม่ดูแลไม่สนใจไม่ถามเราน้อยใจมากค่ะจนวันหนึ่งเขาก็มาบอกเลิกบอกว่าหมดรักก้อยตั้งนานแล้วในหัวตอนนั้นคือเมื่อคืนเรายังนอนด้วยกันยังยิ้มให้กันอยู่เลยนะมันทำให้เรางงสติแตกเดินออกมาจากเขาแบบร้องไห้เสียใจและเจ็บใจมากๆตอนนี้ผ่านไป4 วันก้อยได้แต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเร็วแบบนี้เราออกมาทั้งที่ยังรักเขาสุดหัวใจแต่เขาดูไม่เสียใจค่ะเขายิ้มได้หัวเราะได้ส่วนหนูเองคนเดียวหันไปทางไหนไม่เจอใครแล้วจะพูดจะระบายก็ไม่มีใครรับฟังอยากกอดอยากได้กำลังใจก็ไม่มีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อ่านแล้วก็อยากจะยื่นมืออยากจะยื่นมือไปกอดน้องก้อย
ถอนหายใจ ค่ะค่ะคือที่บอกถอนใจเพราะงี้ค่ะก้อยจ๋า
ค่ะ
เมื่อกี้แอบคิดกันอยู่เลยว่าเวลาที่เราเจอใครก็ตามในแอปพลิเคชันพี่ไม่ได้บอกนะคะว่าในแอปมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่การที่เราไปคุยกับใครคนหนึ่งแล้วไปปักอกปักใจถึงขนาดว่านี่คือรักสุดท้ายของฉันบางทีมันอาจจะเร็วไปหรือเปล่าคนเรามีความเคลื่อนตัวตลอดเวลาต่อให้เจอกันคบกันมานานนานนานรู้จักกันนานยังไม่ได้แปลว่ารู้จักกันดีเลยเราคุยกับเขาแค่ 4-5 เดือนเห็นไหมคะว่าคนที่เรารู้จักในวันแรกกับ 4-5 เดือนผ่านไปทำไมเวอร์ชั่นเปลี่ยน จากคนที่เคย support ความรู้สึกกลายเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลยและเขาบอกว่าหมดรักก้อยมานานแล้วเดี๋ยวค่ะ 4-5 เดือนเองนะคะเอาอะไรมาหมดรักนานนั่นแปลว่าตอนแรกๆเขาก็อาจจะไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับเราตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
อืม
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ต้องยอมรับค่ะความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกเมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วนะคะว่าเราจะรักกันเท่าวันนี้หรือเปล่า สิ่งเดียวที่ได้แต่บอกกันก็คือไม่ว่ายังไงเราถึงต้องไม่ลืมที่จะรักตัวเองไง ไปเจอคนที่รักเรามากๆเราก็ยังต้องรักตัวเองแล้ววันหนึ่งคนรักมากเริ่มรักเราน้อยลงความรักตัวเองก็จะได้ปกป้องตัวน้องก้อยเองด้วย
ก็เข้าใจในความเสียใจของน้องก้อยอะนะคะ คือเวลาที่เราแบบไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราแบบปักใจกับเขามากๆค่ะพี่อ้อย
ค่ะ
แล้วพอแบบเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะเนาะมันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา
ใช่ ค่ะ
แต่ก้อยเขาก็ใช้เวลาแบบไม่เยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับความรักครั้งนี้ อ่ะพยายามมองในแง่ดี อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้รู้จักคนคนนี้ในเวลาอันรวดเร็ว
ค่ะ
ไม่เสียเวลาชีวิตมากจนเกินไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามที่เราเจออยู่ตอนนี้ค่ะ มันก็คือตัวตนของเขาจริงๆอะ
ค่ะ
เนาะซึ่ง เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราความรักที่เรามีกับเขามันไม่มากพอ
ใช่
ที่มันจะเปลี่ยนแปลงให้เขา เป็นอีกคนหนึ่งที่เราอยากได้ได้อะค่ะ
ค่ะแล้วก้อยบอกว่าพี่ดูสิคะทุกอย่างมันเร็วมากๆเลยก้อยจ๋า 4-5 เดือนแต่เขาเริ่มมีอาการแห่งการไม่ค่อยสนใจเรา มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่ไม่เชื่อว่าอันนี้คือความเร็วจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาณอันตรายมาเรื่อยๆต่างหากว่าเอ๊ะหรือคนคนนี้ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เนาะความจริงใจดูไม่ได้ในวันเดียวถือว่าก้อยได้เห็นคนไม่จริงใจผ่านไปแค่ 4-5 เดือน อย่างที่พี่ฉอดบอกมันไม่ได้เสียเวลาชีวิตเยอะแต่พี่รู้ค่ะว่าบางทีมันนับไม่ได้หรอกว่าระยะเวลาตรงนั้นมันทำให้เราเจ็บได้นานขนาดไหนแต่วันนี้มันเป็นบทเรียนนะคะก้อยเจอใครคนอื่นเจอใครคนใหม่ ใช้เวลาให้นานและอย่าไปปักหลักปักใจเหลือเกินว่าคนนี้เป็นรักสุดท้ายคนเราจะเป็นรักสุดท้ายไหมดูทีละวัน พิจารณาทีละวันก่อนจะปักใจและเชื่อว่าฉันจะไม่รักใครอีกแล้วนอกจากคนนี้นะคะ
ค่ะคนต่อไปน้องแบมนะคะน้องแบมบอกว่า
ค่ะ
แฟนหนูคบกับแฟนเก่ามานานมากแล้วค่ะ พวกเขาเลยสนิทกันมากพอเลิกกันไปก็เลยยังติดต่อกันอยู่ เขาบอกหนูว่าเขาเคยดีต่อกันมากและแฟนเก่าก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา ซึ่งในระหว่างที่คบกับหนู หนูกับแฟนทะเลาะกันเรื่องแฟนเก่าบ่อยมากเพราะเขายังติดต่อกันอยู่ และเขาก็เคยเลิกกับหนูเพื่อกลับไปคบกับแฟนเก่ามาแล้วด้วยตอนนั้นหนูเสียใจมากแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาหาหนูกลับมาขอโอกาส และด้วยความที่หนูยังรักหนูก็เลยให้โอกาสเขาและเขาก็สัญญาว่าจะเลิกติดต่อกัน แรกๆเขาก็ดีนะคะแต่ด้วยความที่หนูไม่เชื่อใจเขาแล้วก็เลยทำให้หนูระแวงเขาและเกือบทุกครั้งที่หนูสงสัยมันมักจะเป็นจริงนั่นคือเขาแอบคุยกันแอบไปเจอกันทั้งที่แฟนเก่าของเขาก็รู้ว่าผู้ชายคบกับหนูอยู่ทุกครั้งที่หนูจับได้ก็จะทะเลาะกันแต่หนูก็จะให้อภัยทุกครั้งจนหนูทนไม่ไหวก็เลยโทรไปคุยกับแฟนเก่าเขาว่านี่ตกลงสองคนยังไงกัน หนูถามเขาดีๆนะคะแต่แฟนเก่าเขาก็ตอบมาว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันช่วยเหลือกันสนิทกัน แต่แฟนหนูเขาโกรธหนูมากบอกว่าหนูไปวุ่นวายกับชีวิตเขาต่อให้แต่งงานกับเราไปเขาก็จะยังมีผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อน และต่อไปขอให้หนูเลิกยุ่งกับชีวิตเขาให้เราคืนชีวิตให้เขาเขาจะไปคบใครก็เรื่องของเขาคือเขาขอเลิกหนูไปเลยค่ะ จากเหตุการณ์นี้หนูผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอคะที่หนูโทรไปหาแฟนเก่าเขาแล้วที่เราคบกันมา2 ปีคือไม่มีความหมายอะไรเลยเหรอคะเขาทิ้งหนูไปง่ายๆเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะอ่ะส่วนเสียใจส่วนดราม่าแล้วแต่แบมไปเลยนะคะคือก็หนูก็มีสิทธิ์ที่จะน้อยใจเสียใจแต่อีกมุมหนึ่งพี่กลับมองว่าดีแล้วแบม ให้เขาเลิกกับเราไปเลยเพราะต่อให้หนูเดินหน้าคบกับเขาต่อไปก็ต้องมีเงาของแฟนเก่าของเขามาทาบอยู่บนตัวหนูตลอดเวลาแบมเห็นไหมคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามเขาก็จะกลับไปคบหากันไปดูแลกันแล้วก็มาอ้างว่าก็เพื่อนกันเพื่อนกันคนเรามีแฟนเก่าได้นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแฟนใหม่และถ้าแฟนเก่าทำให้แฟนใหม่ระคายเคืองหัวใจ คนที่รักกันดีๆเขาก็มักจะแบบเฮ้ยก็แฟนเก่าก็จบเวลาของเราไปแล้วไงถ้าการกลับไปติดต่อกันจะทำให้แฟนใหม่ไม่สบายใจเขาก็จะไม่ทำค่ะแต่นี่เขาทำ และเขาทำเหมือนกับว่าแบมต้องยอมรับให้ได้สิว่าคนคนนั้นมีความสำคัญมากกว่าเธอนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่จำเป็นนะคะที่เราจะต้องทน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 เพื่อที่จะทำให้ได้คนคนนี้มาแบบที่ต้องพ่วงเอาแฟนเก่าของเขามาด้วยเพราะไม่ว่าจะยังไงเท่าที่ดูคำถามของน้องแล้วพี่รู้สึกว่าแฟนเก่าคนนี้ยังมีผลต่อใจของเขาเหลือเกินและเผลอๆมีผลต่อใจเขามากกว่าแบมเองซะอีก
หนูไม่ต้องคิดหรอกค่ะแบมว่าหนูผิดมากหรือเปล่าที่หนูโทรไปหาแฟนเก่าเขาเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆมันเป็นการหาเรื่องหาเหตุหรือเปล่า
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นแค่เหตุผลอันนึงที่ทำให้เขาตัดหนูได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองก็ได้ แล้วเขาก็ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนมากๆอ่ะคือเหมือนเขาชัดเจนมากเลยว่าจะยังไงก็ตามแต่นั้นเขาก็เลือกแฟนเก่า
อืม ค่ะ ค่ะ
และการที่เขาเดินไปจากหนูก็คือเขาก็ตัดสินใจเลือกแฟนเก่าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามที่แบมกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ความเสียใจที่เขาทิ้งเราไปอันนี้พี่เข้าใจเนอะแต่ก็อย่าไปคิดว่าแบบนี่เพราะหนูผิดเพราะว่าไปโทรหาแฟนเก่าเขาอันนั้นมันปลายเหตุนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ต้นเหตุมันมีอยู่
ค่ะ
มันก็เลยทำให้แบมทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเพราะอันนี้เหรอฉันถึงได้ทิ้งเธอไปพี่ว่ามันไม่ใช่
อืม
นะคะหรือจะไปคร่ำครวญว่าแล้ว2 ปีที่เราคบกันมาไม่มีความหมาย2 ปีที่คบกันมาเขาก็มีแฟนเก่าเขาอยู่ในชีวิตมาตลอดไงแบม
ค่ะ
เขาไม่ได้มีหนูคนเดียวตลอด2 ปีเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้ายังไงก็ตามเขาก็จะมีแฟนเก่าคนนี้ตลอดไปเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะดีแล้วก็ได้
ใช่
ที่เขาตัดสินใจว่าเขาไปเลือกแฟนเก่าเขาไปเลยรู้แล้วรู้รอด ถ้าบังเอิญนะคะแบมเขาก็ยังเลือกคบกับหนูอยู่แต่เขาก็ยังมีแฟนเก่าอยู่แบบนี้และให้ความสำคัญกับแฟนแบบนี้เชื่อได้เลยว่าแบมจะต้องเสียใจไปอีกนานอีกนานมากๆเลยเพราะเขาก็คงไม่ตัดสินใจเลือกใครสักทีพี่ถือว่าเป็นโชคดีที่วันนี้เขาเลือกไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะและ
เราก็แค่จัดการความรู้สึกตัวเองกับความเสียใจของตัวเองดีกว่าต้องเสียใจกับการที่แฟนเราเอาใจไปอยู่กับแฟนเก่าตลอดเวลา
ค่ะและ2ปีไม่ใช่ไม่มีค่านะคะน้องอย่าลืมว่า2ปีนั้นคือความอดทนของหนูนะ ใช่ป่ะหนูอดทนมาตั้งนานขนาดไหนแล้วและที่สุดแล้วต่อให้หนูอดทนต่อไปก็แค่เพิ่มจำนวนปีแห่งความอดทนของหนูไปเรื่อยๆไม่ได้เป็นจำนวนปีที่เขารักหนูขนาดที่จะวางใจและไม่ทำอะไรก็ตามที่ทำให้หนูไม่สบายใจได้นะคะน้องพลอยหนูอายุ23ค่ะแฟนอายุ37อยู่ด้วยกันมา6ปีแล้วเพิ่งรู้ตัวเองท้องเมื่อต้นปีที่ผ่านมาหลังจากที่เขารู้ว่าหนูท้องก็ปกติดีนะคะจนหนูเตรียมตัวจะไปฝากท้องเขาก็ดันมาเป็นโควิดเราเลยต้องต่างคนต่างกักตัวพอเขาหายดีหนูก็พบเชื้อก็เลยต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลวันแรกที่หนูแยกออกไปรักษาตัวรู้สึกได้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปแต่ก็ยังโทรหาหนูนะถามไถ่ปกติจนถึงวันที่หนูต้องออกจากโรงพยาบาลหนูบอกเขาว่าหนูต้องกักตัวดูอาการอีก3วันเขาก็บอกกับหนูว่ากลับไปกักตัวที่บ้านได้ไหมช่วงนี้เขางานเยอะอีกอย่างเราจะได้มีคนดูแลหนูก็เลยกลับมาพักที่บ้านตัวเองแล้วการคุยกันในทุกวันก็เปลี่ยนไปเขาไม่ค่อยโทรหาพอหนูโทรไปเขาก็ไม่รับจนถึงวันนี้หนูได้คิดว่าเขาคงมีคนใหม่แล้วแน่ๆอาการเขามันดูออกอะค่ะว่ามีแต่เขาก็ไม่ยอมรับวันนี้หนูยังตัดเขาไม่ได้เพราะหนูไม่มีรายได้อะไรเลยอยู่ที่บ้านก็แค่มีกินหนูเกรงใจพ่อแม่เพราะภาระแม่หนูก็เยอะมากไม่อยากรบกวนท่านแต่หนูยังไม่มีโอกาสได้กลับไปอยู่กับเขาเลยค่ะจนถึงตอนนี้โอ้จากโควิดเนี่ยนะอยากถามพี่ๆว่าหนูจะผ่านมาไปได้ยังไงนอนร้องไห้ทุกคืนสงสารลูกในท้องแต่เรื่องนี้หนูไม่เคยคุยกับที่บ้านนะคะกลัวยายกับแม่รู้และท่านจะเสียใจไม่อยากให้ท่านต้องเป็นห่วงก็เลยตัดสินใจมาขอคำปรึกษาพี่อ้อยพี่ฉอดขอบคุณนะคะ
อืม ค่ะ ถ้าพลอยมาถามพี่อ้อยพี่ฉอดนะก็อยากจะต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะพลอยต้องตั้งสติให้ดีๆมากๆเลย
อืม
เพราะว่าหนูกำลังอยู่ในสภาวะที่หนูกำลังมีลูกอยู่ในท้องเนาะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจของเราให้ดีก่อนไม่ว่าจะต้องฝืนสักแค่ไหนเพราะความรู้สึกใดๆของแม่ส่งต่อไปยังลูกในท้องด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งแรกที่หนูต้องทำให้ได้ อันที่สองค่ะการที่ไม่คุยกับที่บ้านไม่บอกให้คุณยายกับคุณแม่รู้
อืม
กลัวว่าท่านจะเสียใจ
ค่ะ
พี่กลับรู้สึกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าตอนนี้หนูเป็นยังไงอยู่แล้วไม่บอกพี่ว่าท่านเสียใจกว่า
อืม
เพราะทั้งคุณแม่ทั้งคุณยาย ต่างก็อยากจะได้มีโอกาสในการช่วยหนูแก้ปัญหาเนาะเพราะท่านรักหนูแน่ๆ ผู้ชายคนนั้นแฟนหนูจะยังไงนะตอนนี้พี่ไม่รู้แต่ที่แน่ๆยายกับแม่หนูรักหนูที่สุดอะค่ะเพราะฉะนั้นการที่บอกเล่าเรื่องที่เป็นปัญหาเป็นทุกข์อยู่วันนี้แชร์ให้ท่านได้รับรู้ช่วยกันคิดช่วยกันปรึกษาว่าจากนี้ไปจะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลลูกยังไงพี่ว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญและมันจะเป็นผลสำคัญสำหรับลูกในท้องด้วยไม่ใช่เฉพาะตัวหนูคนเดียวคือตอนนี้หนูต้องเข้าใจก่อนนะว่าหนูสู้คนเดียวไม่ได้เพราะหนูมีลูกที่ต้องดูแลด้วยว่าหนูจำเป็นต้องมีทีมในการช่วยกันต่อสู้และสเต็ปต่อไปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หนูก็คงจะต้องดูแลตัวเองจนคลอดลูกออกมาดูแลตัวเองให้แข็งแรงและตอนนี้ก็ต้องเริ่มคิดแล้วแหละว่าเราจะทำมาหากินอะไร
ค่ะ
เพราะถ้าหนูยังบอกว่าหนูไม่มีรายได้ค่ะและหนูก็รอแค่ว่าผู้ชายคนหนึ่งกลับมาเลี้ยงหนู อันนี้พี่ว่าอันตรายที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้หนูจะเห็นว่าพี่ให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เป็นอันดับ1 2 3 4 5 แต่พี่แทบไม่ได้พูดถึงผู้ชายคนนั้นเลยเพราะอะไรคะเพราะคนที่อยู่ด้วยกันมา6
ค่ะ
ปีแล้วรู้ว่าหนูท้องท้องใครก็ท้องลูกของเขาและเขายังทำกับหนูแบบนี้พี่ก็เลยรู้สึกว่าเขากลับกลายเป็นคนที่พี่ให้ความสำคัญน้อยที่สุด
อืม ค่ะ
ถ้าหนูถามว่าหนูต้องทำอะไรพี่รู้สึกว่าอันนั้นเป็นอันดับสุดท้ายเลยเพราะว่าพี่แค่แอบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อของลูก
อืม
เป็นผู้ชายที่จะต้องแบบมีหน้าที่ในการดูแลปกป้องชีวิตทั้งลูกทั้งเมียเหรอ ถ้าเขาตอนนี้สมมุติว่าเหตุผลในการที่เขาเปลี่ยนไปคือเขามีคนใหม่เขาเปลี่ยนใจแปลว่าเขาเป็นผู้ชายที่เลวมากนะคะพลอยเพราะอย่างที่บอกไงไม่ใช่เมียคนเดียวแต่ลูกด้วย
อืม ค่ะ
คนที่แบบภรรยาท้องอ่ะแล้วยังนอกใจไปมีคนอื่นแล้วยังมาปฏิบัติตัวกับภรรยาแบบนี้ พี่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นผู้ชายที่น่ารักมากพอที่หนูยังรู้สึกว่าหนูจึงจะต้องแบบ ไปต่อกับเขาแน่นอนค่ะเขาเป็นพ่อของลูกเราแต่พี่ไม่รู้ไงว่าเขาสำนึกในความเป็นพ่อของลูกเรามากน้อยขนาดไหน
ค่ะหนูยังตัดเขาไม่ได้แต่ดูเหมือนเขาตัดหนูได้ง่ายมากทั้งที่ในท้องหนูมีลูกเขาอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไอ้การไม่มีรายได้วันนี้ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีรายได้ตลอดไปผู้หญิงทุกคนเลี้ยงลูกได้ค่ะโลกก็เลยให้มนุษย์ผู้หญิงสามารถตั้งท้องได้วันนี้ยังอาจจะไม่มีรายได้ค่ะอย่างที่บอกภาวะผู้หญิงอ่อนแอสุดตอนที่ตั้งท้องวันนี้ถ้าคลอดลูกออกมาแล้วมีสติเดี๋ยวน้องก็จะสามารถประคองชีวิตได้ผู้ชายคนหนึ่งแค่ไม่รักเรามากพอแล้วเดินออกไปแต่กลับชีวิตของหนูชีวิตของลูกคือชีวิตที่หนูต้องประคองเขาเอาไว้ทั้งชีวิตของหนูแหละเพราะฉะนั้นวันนี้การมีสติของแม่ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะหนูอายุแค่นี้เองลูกอายุ23เองยังมีอะไรในอนาคตที่หนูสามารถที่จะไปทำตามความฝันของหนูประกอบอาชีพอะไรได้อีกตั้งหลายอย่างเพียงแค่วันนี้หนูคิดและตัดสินใจในวันที่หนูกำลังอ่อนแอและมีลูกอยู่ในท้องเลยดูเหมือนกับว่าหนูไม่สามารถที่จะมีทางออกอะไรได้ทางออกอีกเยอะมากค่ะเพียงแต่แค่ขอให้มีสติและมีความตั้งใจมากพอในการที่จะมีชีวิตรอดแม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะไปกอดคนอื่นแล้วก็ตามนะคะ
ค่ะต่อไปน้องมุกค่ะ น้องมุกบอกว่าปีนี้หนูอายุ30แต่งงานจดทะเบียนอยู่กันมา10ปีผ่านความยากลำบากทุกอย่างทั้งอดทั้งอิ่มทั้งทุกข์ทั้งสุขสร้างอนาคตร่วมกันมามีลูก1คนอายุ6ขวบ วันนี้เขาตัดสินใจเลือกเดินออกไปอยู่กับผู้หญิงที่เขาเจอในผับและแอบคุยกันมา1เดือนทิ้งภาระไว้ข้างหลังหนูจะทำยังไงให้เยียวยาจิตใจตัวเองให้ผ่านทุกครั้งนี้ไปให้ได้หนูมีงานทำปกติค่ะแค่อยากหาวิธีจัดการกับความทุกข์และพาตัวเองกับลูกก้าวผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ตอนนี้หาทางไม่ออกเหมือนวนอยู่ในความคิดของตัวเองสับสนมากมีรายละเอียดมากมายก่อนจะมาถึงวันนี้แต่ขอไม่เล่าเพราะคงไม่ใช่ประเด็นสำคัญตอนนี้แล้ว ตอนนี้หนูแค่อยากได้วิธีคิดหรือเยียวยาตัวเองเพราะหนูดึงตัวเองขึ้นมาไม่ได้จริงๆค่ะแผลมันยังสดมาก
ค่ะมุกจ๋าถ้ามุกฟังคำถามก่อนหน้านี้คือน้องพลอยพลอยจะยากกว่ามุกตรงที่เขาไม่มีอาชีพนะคะแต่มุกหนูมีอาชีพ ไม่รู้สิใดๆก็ตามเวลาที่หนูมีอาชีพปั๊บแปลว่าหนึ่งหนูมีอาวุธในการที่จะปกป้องตัวเองและลูกได้นะคะวันนี้เขาตัดสินใจจะไปเจอผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในผับแล้วก็ไปเลือกกันสุดแท้แต่เขาค่ะบางคนก็มักง่ายพอที่จะไม่เลือกอะไรให้ดีและยอมทิ้งคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามีคนแบบนี้อยู่เยอะจริงๆค่ะมุกในที่สุดวันนี้น้องแค่แก้ความเสียใจของตัวเองเพราะทางออกของน้องมีครบกว่าคนอื่นนะ อย่างน้อยน้องดูแลตัวเองได้แค่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่โถไม่น่าไปไว้ใจคนเหล่านี้เลยโถไม่น่าไปไว้ใจผู้ชายแบบนี้เลยก็ไม่เป็นไรค่ะเลือกผิดเลือกใหม่แค่ตอนนี้ยังไม่ต้องเลือกคนใหม่นะเวลานี้แค่ประคองชีวิตของตัวเองให้รอดก่อนและเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าผู้หญิงอย่างมุกแม่อย่างมุกพาลูกรอดได้แน่นอนผู้ชายบางคนยิ่งตัดเขาออกจากชีวิตเร็วเท่าไหร่ความสุขยิ่งมาไวเท่านั้นยิ่งเป็นผู้ชายที่คิดได้แค่นี้วันนี้น้องอาจจะเสียใจนะคะวันหนึ่งเวลาที่มองย้อนกลับมามุกอาจจะขอบคุณการตัดสินใจของตัวเองค่ะคนบางคนเสียเขาไปน่าดีใจกว่าได้เข้ามาตั้งเยอะเพียงแต่ตอนนี้ที่ยังเสียใจเพราะว่าเสียดายเวลาจังเลยค่ะเพราะนี่คือสามีของเราเชียวนะพ่อของลูกเชียวนะแต่ถ้าสามีไม่ดีเป็นพ่อของลูกที่แย่ แม่ก็ต้องตัดเขาได้ค่ะเชื่อสิ
ค่ะแล้ววันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าบอกว่าเอ๊ะหนูจะทำยังไงดีคะพี่ พี่มักจะชอบแนะนำให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบเป็นธรรมชาติอะค่ะมุกเสียใจก็เสียใจแหละก็ต้องยอมรับว่าเราเสียใจเพราะถ้าสมมติว่าเราเสียใจแล้วบอกว่าหนูจะต้องไม่เสียใจค่ะหนูจะต้องเข้มแข็งหนูจะต้องแข็งแรงหนูจะยิ่งพังไปกว่าเดิมมันก็ยอมรับความจริงค่ะอยู่กันมาตั้ง10ปีอะมาทิ้งกันไปเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาเสียใจแล้วยังไงล่ะคะมุกร้องไห้เหรอก็ร้องไห้ก็ได้นะคะก็ห้องปิดประตูร้องไห้แต่ร้องจนเหนื่อยแล้วก็ต้องเช็ดน้ำตาแล้วก็ต้องออกมาเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้มุกไม่ได้มีแค่ตัวเองคนเดียว มีลูกด้วยนะคะลูก6ขวบนี่ก็ถือว่าโตแล้วนะน้องโตพอที่จะรู้เห็นความเป็นไปต่างๆแล้วทุกสุขเสียใจมีเหตุผลมีปัญหาตั้งคำถามได้อะไรต่างๆวันนี้ นอกเหนือไปจากการที่คนคนหนึ่งที่ไม่รักเราทิ้งเราไปแล้ว เราก็แค่หันกลับมารักตัวเอง แล้วก็รักลูกให้มากๆ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะมุก ทำในสิ่งที่ควรทำไปในแต่ละวัน ตื่นเช้าขึ้นมา วันนี้เสียใจเยอะหน่อยร้องไห้มากหน่อย เช็ดน้ำตาแล้วก็เดินต่อ ดูแลตัวเอง ดูแลลูก ทำงานทำการ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดในแต่ละวัน วันนี้เข้านอน พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา วันนี้ไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่เว้ย อ้าวลุกขึ้นเลย ตั้งใจทำงานให้ดีดูแลลูก ผ่านวันเวลาแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน แล้ววันหนึ่งมุกจะพบว่าทุกๆวันที่มุกเดินมา มุกก็เดินห่างอดีตห่างเขามาเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งมุกจะแปลกใจตัวเองว่า เฮ้ย ฉันอยู่มาได้ แล้วอยู่มาอย่างดีด้วยนะคะ แล้ววันหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรหนักหนาเหมือนที่ผ่านมา เหมือนเป็นรอยแผลนะมุก แผลมันสดมันก็เจ็บเป็นธรรมดา พอเวลาผ่านไปแผลมันก็แห้งตกสะเก็ด มันก็เริ่มเป็นแผลเป็น เราจับดูเรารู้ว่าเป็นแผล แต่มันไม่เจ็บเหมือนเดิมแล้ว ใช้ชีวิตแบบนั้นแหละค่ะ
ค่ะนะคะน้องขิงค่ะน้องขิงถามว่าเราอยู่กินกันมา6ปีละมีลูกด้วยกัน2คนคนโต5ขวบคนเล็ก6เดือนโอ้ยังเด็กมากเลยช่วงเดือนนี้ที่ผ่านมาเรากับสามีทะเลาะกันหนักมากเขาคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ตอนแรกเขาขอไปเช่าห้องอยู่แถวบ้านเราอยู่ได้เดือนหนึ่งเขาก็ลาออกจากงานและบอกว่าจะไปทำงานที่อื่นนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไปอยู่กับผู้หญิงค่ะเขาโกหกเราตลอดตั้งแต่เจอผู้หญิงคนนั้นเขาเปลี่ยนไปมากงานไม่ทำเอาเงินไปเปย์ทางนั้นไม่คิดถึงลูกๆเลยเงินสักบาทก็ไม่เคยให้ทั้งที่ลูกต้องกินนมผงอยู่เลยตอนที่เขาแอบไปนอนด้วยกันแรกๆคือสามีมีรอยดูดกลับมาเต็มเลยค่ะทั้งที่ตอนนั้นเขาก็ยังนอนอยู่กับเราผ่านมา5เดือนค่ะจนเราเริ่มทำใจได้อยู่ๆเขาก็ขอกลับมาขอโอกาสหนูบอกเขาไปว่าหนูจะให้โอกาสแต่เป็นโอกาสให้มาเจอลูกกลับมาเลี้ยงลูกเท่านั้นซึ่งเรามารู้ว่าที่เขากลับมาเพราะเขาไปไม่รอดกับผู้หญิงคนนั้นแต่ความรู้สึกเจ็บปวดมันย้อนกลับมาที่หนูอีกครั้งคือมันเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นเขามันเห็นภาพที่เขาทิ้งเรากับลูกไปเขาไม่แคร์ความรู้สึกไม่ใยดีเรากับลูกเลยสักนิดหนูควรต้องทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ดีคะพี่ๆคะ
ค่ะ มีหลายคนนะคะ ที่เวลาให้โอกาสแล้วแบบให้ไม่ได้จริงๆ ให้แล้วก็ยังรู้สึกอยู่แล้วมันก็เจ็บปวดเนาะ
ค่ะ
ถ้าในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ คิงมีทางเลือกแค่2ทางไง คือถ้าไม่ให้โอกาสก็จบไปเลย จบแล้วก็เดินต่อ
อืม ค่ะ
ก็ต้องแบบตัดฉับ แต่ถ้าเกิดยังรู้สึกว่ายังอยากให้โอกาสอยู่ ก็แปลว่าต้องให้โอกาสยังไงคะ ที่คิงจะต้องมีความสุขพอสมควรด้วย ไม่ใช่ให้โอกาสเขาแต่เราเจ็บตลอดเวลา
อืม
ให้โอกาสเขาแต่เหมือนเราเอามีดกระซวกตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่แบบนั้นพี่ก็ไม่แนะนำให้คิงใช้คำว่าให้โอกาสเนาะ เพราะให้โอกาสเขาก็ต้องให้โอกาสกับตัวเรา
อืม
ให้มีโอกาสที่ได้มีความสุขในการไปต่อด้วย
ค่ะ
งั้นการให้โอกาสคนนะคะ มันเป็นเรื่องของใจใจเนาะ มันต้องแบบเอาเลย ให้มันรู้กันไป ให้ใจไปแล้วอ่ะลองสักทีนึงแต่เมื่อกี้เห็นขิงบอกว่าให้โอกาสแค่กลับมาเจอลูกและกลับมาเลี้ยงลูกเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคิดว่าจะให้โอกาสแค่นี้เราก็ต้องกลับมาบริหารจัดการความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะว่าในที่สุดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรามันคืออะไรมันคือยังไงกันแน่ต้องเคลียร์ให้ชัดๆอ่ะ ไม่งั้นให้โอกาสมาเจอลูกมาเลี้ยงลูกนะแต่เราก็เจ็บปวดทุกครั้งที่อยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นแบบปัญหามันก็คือพี่กำลังจะบอกว่ามันไม่มีใครมีความสุขอะค่ะ เพราะถามว่าลูกจะมีความสุขเหรอในเมื่อพ่อกับแม่ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขด้วยกันทั้งคู่คิงเองให้โอกาสเขาไปแต่ตัวเองก็ไม่มีความสุขนะ
อืม
ถามว่าเขาเองพี่ว่าเขาก็คงไม่มีความสุขไปด้วยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างเพียงเพราะว่า
ค่ะ
จะได้แบบกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกแต่ในที่สุดแล้วดูก่อนนะคะว่าเป็นพ่อแม่ลูกที่อยู่กันอย่างมีความสุขหรือเปล่า
อืม
ในขณะเดียวกันสมมุติว่าวันนี้เราแบบทำใจไปเลยว่าไม่ให้โอกาสฉันจะดูแลลูกเลี้ยงลูกรักลูกด้วยตัวเองบางทีลูกอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้ที่มีแม่ที่รักเขาและมีความสุขกับการอยู่ด้วยกันส่วนอีกคนนึงนั้นถ้าเขาผิดพลาดไปแล้วแล้วเรารับไม่ได้จริงๆมันก็ต้องแยกย้ายอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะขิงที่มันไม่คาราคาซังหนูต้องเข้าใจคำว่าคาราคาซังเนาะมันก็จะแบบค้างคาค้างคาไปหมดอยากอย่างนี้แต่กลัวอย่างนั้นยอมอย่างนี้แต่เจ็บปวดอย่างนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่
ค่ะ อืม อืม
มันอยู่ไปแบบนี้ไม่ได้นานหรอกเนาะ
อืมค่ะอันหนึ่งที่น้องบอกว่าให้โอกาสได้มาเจอลูกกลับมาเลี้ยงลูกเท่านั้นพี่ไม่รู้ว่ากลับมาเลี้ยงลูกเบอร์ไหนเช่นนานๆมาเจอกันทีหรือยังอยู่ในบ้านเพราะถ้ายังอยู่ในบ้านน่ะยังไงยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บอยู่แล้วอะค่ะแต่ถ้าเวลามันนานกว่านี้ขิงอาจจะค้นพบความอ่อนแอของผู้ชายคนหนึ่งก็ได้ว่า ที่สุดแล้วเนี่ยเธอก็เป็นผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งเนาะกลับมาหาฉันไม่ใช่ว่ามีใจแค่ไม่มีที่ไปเฉยๆเพราะผู้หญิงอีกคนเขาไม่เอาเธอบางทีถ้าเราชินกับความรู้สึกนี้เรื่อยๆน้องจะมีความรู้สึกในการพยายามจะดึงผู้ชายคนนี้เอาไว้น้อยลง ก็แค่คนคนหนึ่งที่ไม่เห็นน่ารักเลยอ่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องมาทำให้ฉันเจ็บปวดละคนบางคนอย่าไว้อาลัยนานนักนะคะเพราะเขาคือคนที่ไม่รักเราแล้วถ้ารักเราไม่ทำแบบนี้กับขิงหรอกถ้ารักเราไม่ทิ้งเรากับลูกหรอกแต่พอไปไม่รอดปั๊บกลับมาได้ค่ะให้โอกาสโอกาสของเธอมีแค่นั้นดูแลเต็มที่เพราะฉันทำเพื่อลูกเอาความสุขของเราไปไว้ที่ลูกค่ะและจะรู้ว่าความอดทนของเราไม่ใช่อดทนเพื่อจะเปลี่ยนผู้ชายคนหนึ่งให้กลับมาเป็นคนดีแต่เราอดทนเพื่ออย่างน้อยให้ลูกและพ่อมีโอกาสเจอหน้ากันนะคะพอเป้าหมายเปลี่ยนความคาดหวังก็จะเปลี่ยนไม่แน่พอความคาดหวังเปลี่ยนความเจ็บปวดอาจจะน้อยลงกว่านี้ก็ได้ นะคะเพียงแต่ตอนนี้ระยะเวลามันอาจจะยังสั้นอยู่ขิงเวลารักษาได้ทุกแผลแค่ต้องรอให้ไหวเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณกับหลายๆคำถามที่ส่งเข้ามากันด้วยนะคะและนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นะคะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์เจ้าของเรื่องจะมานั่งคุยมานั่งเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังกันเลยเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตรักของใครๆนะคะถ้ายังอยากฟังอีกหนึ่งพอดแคสต์เข้าไป search ได้ใน Apple Podcast และในแอป Podcast ที่มีอยู่ลอง search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์นะคะนะให้กำลังใจคนถูกเททุกคนเวลาพูดว่าเป็นคนถูกเทฟังดูเหมือนเราเป็นสิ่งด้อยค่าถึงถูกเทแต่จริงๆก็แค่คนแย่ๆคนหนึ่งออกไปจากชีวิตของเราแล้วเพราะฉะนั้นฉลองได้เลยนะคะเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ